แล้วมึงจำไว้นะอย่าย่างกายเข้ามาบนเรือนหลังใหญ่เพราะหน้าบ้านกูล็อกแต่หลังบ้านกูเปิดตลอด ไปอีโน่อีตีไป
แม่ เปิดทางให้ตลอดเลย
นอน
ไปจ้ะ
ถ้ามึงโดนกู
มึงทำไม
ขอบคุณขอบคุณนะพ่อ
ไม่เป็นไรเพื่อมึงกูสู้คาดใจ
รู้เห็นเป็นใจด้วยครับ
รู้ไหมเนี่ยว่าฉันไปย่องหาลูกสาวแกเนี่ย
ไม่รู้ใครจะรู้แล้วชิบหายรีบไปเถอะ ไอ้หนู ทุ่งยางเตรียมไว้ยังลูก
ผมแค่จะไปบอกความรัก
ฮะ
ไปขอความรักเฉย
ไม่บอกแล้วถ้าเกิดมึงย่องขนาดเนี้ยมึงไม่บอกลูกกูแน่ ลูกกูโดนพวกมึงส่งตัวกันนับแน่ละ
ๆผมแค่จะไปบอกความรักครับพ่อ
ฮะ
ไปขอความรัก
มึงจริงนะ
อืม
ไปข้อความรักมึงจะไปข้อสิ่งลูกสาวกูนะ
อ่าพ่อเชิญครับ
ถ้าเกิดมันไม่มีก็เอาทุ่งกอมแก็บคุ้มไปก่อนนะลูกนะ เห็นแกพอแล้วกูไม่แยกเลี้ยงล้านเยอะ เอาเอามึงกูข้อมั้งข้อมั้ง
รู้ใช่ไหมเนี่ยย่องไปหาลูกสาวเนี่ย
กูไม่รู้กูจะรู้ได้ยังไงแล้ว
เชิญครับ
เออทุ่งยางเตรียมด้วย
โอเค
เออไปเอาไปเก็บไปเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวกูเก็บให้ไป
มานี่กันเลย
รีบไป
เร็ว
ฮะ
เนี่ยคุณนัดกับมึงก่อนพ่อไปรอเลย
พ่อ
เออ
พ่อเดี๋ยวก่อนผมจะไปอ่ะ
อืม
ผมไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
แต่จะอ้ามทำไมมันเสียเวลานะ
เดี๋ยวผู้หญิงก็ไม่ชอบ
ไม่ไม่ แล้วมึงไม่อ้ามตั้งแต่หกโมงเย็นแล้ว
ผม ไปขอความรักเขาอะเขาไม่ชอบดิ
ไม่เหมือนลูกกูลูกกูอ้ามตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วนะ
รู้ใช่ไหมเนี่ยย่องไปหาลูกสาวเนี่ย
กูจะรู้ได้ยังไงเนี่ยไอ้ชิบหาย เอาเก๊กคูที่พอไหม
พ่อฉันไปก่อนนะ
เออ ไปไปเออไปไปไป
รีบไป
ไปไป
ไปพ่อพ่อพ่อ
นะ
พ่อพ่อไปร้องบนเลยนะฉันไปเนี่ย
เออโอเค
แม่หลับไปใช่ไหม
เดี๋ยวพ่อนับนับให้หน่อยนะ
ทางสะดวกทางสะดวก เอาพร้อมนะเดี๋ยวพอกูให้สัญญาณมึงวิ่งกันเลยนะ เอาทางสะดวกมึงต้องคนวิ่งเลยเอาอย่าไอ้ไอ้ไอ้โอ้ย ไอ้เดียว
เฮ้ยมึงไม่รอกูเลยวะ
เดียว มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ได้ยังใจกูจริงๆ
พี่สร้อย ทำไมไม่นอนอีก
ก็ นอนไม่หลับอ่ะ
พี่ก็นอนไม่หลับ ออกมารับลมข้างนอก
รับลมหรือรับอะไรจ๊ะ
รับลมสิมันร้อน
แหมฉันรู้หรอกนะ
พี่ก็รู้นะว่าเจ้าออกมาทำอะไรน่ะ
รู้เหอะรู้เหอะ
รู้ทันเหมือนกันแหละ
แม่กับพ่อหลับแล้ว
ไป
หายไปแล้วครับดึงไปหนึ่งคนครับนี่
ใครก่อน
คนละคู่เลยครับ
มึงสิ
ก่อนเหรอ
อืม มึงไวนี่ ไม่ใช่หมายถึงว่ามึงร้องเพลงเสร็จไว
เอาเหรอ
เพลงมึงสั้นเพลงกูยาว
เอาเหรอ โชคดีไป
อุ้ย มึงก่อนนะ
เออกูก่อนกูก่อน
มึง มึงมันรวดเร็วอยู่แล้ว
ยังเป็นอายที่น้องหักหลายมือนี้ ก็ยังเป็นคนนี้ ที่จับมือไว้แน่น